ปั๊บนี่ ปึ๊บนี่ นี่ พี่น้องเนี่ย สวัสดีครับผมอ่าพี่น้อง ฝนตกลิ้นๆครับผมมื้อนี้ ออกหาไต่ตั๊กแตนครับพี่น้องมื้อนี้โอ้ย เมื่อเริ่มไปพี่น้อง ขับรถจากบาทไต่ตั๊กแตนกันครับเดี๋ยวฮอดหมายเดี๋ยว ให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับผมไป อ่าพี่น้องฮอดหมายแล้วครับผมบัดนี้ มาแล้วเห็นแล้วพี่น้อง ปึ๊บนี่พี่น้องปั๊บนี่ มาแล้วออเดิร์ฟออเดิร์ฟชัวออเดิร์ฟ เนี่ยพี่น้องต้นมันอยู่ก็ได้เนี่ย เนี่ย อ่าพี่น้องพี่น้องเห็นอีกแล้ว ปึ๊บนี่ มันอยู่ใต้นี่พี่น้อง เนี่ย มันอยู่ใต้นี่ เอาพี่น้องพออีกแล้วครับผม นี่ พี่น้องเนี่ย ไปแล้วครับพออีกแล้วแล้วการไป โอ้ ว้าวว้าวเจอแล้วครับผม เนี่ย เด็กปั๊บนี่ อ่าพี่น้องเห็นอีกแล้วครับผม โอ้ยนู่นไง อยู่ในในจักหน่อยนะ ตัวนี้โอเค โอ้มาอยู่ในเถอะเนาะ เอาตัวหนึ่งบินตัวหนึ่งแท้พี่น้องเอ้ย อ๋อโอ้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  บ่บินพี่น้อง อ่ะอ่ะนี่ นี่พี่น้องเออ ปั๊บเอ้ย เฮ้ยไปไหนแล้ววะ เอ้ยพลาดเสยพี่น้องเอ้ยเอ้ย อืม คน เออ ในถุงก็สิออกพี่น้อง <laughs> เอาเอาคัก เปลี่ยนหมายครับพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนหมายเปลี่ยนหมายไป โอ้ยเที่ยงคืนแล้วพี่น้อง อ่าพี่น้อง ตั๊กแตนยงอยู่พี่น้อง บิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้ม นี่ ปึ๊บนี่พี่น้องเอ้ โอ้ทางก็ได้ ตายตายตาย ยู ทางไหมเดี๋ยว โอ้ ตาย ทางไปมันสู่ชีวิตแต่เยอะไปจวดเโอ้ โอ้โอ้โอ้ ตายตายพี่น้อง ทางไหม นี่แหละเขาเรียกว่าทางไปทงอีแท้โอ้ยเหี้ย งานเขาแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ หน้าไฟเบิดแบต <laughs> ตายเลยใส่ไฟไอ้ กล้องเอาพี่น้องบัดนี้ ตาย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  มาช่วยไหมอันเถอะเนาะมื้อนี้เนาะ นี่ครับผมได้แล้ว โอ้ อ่า โอ้ยพี่น้องเอ้ย เบิดเลยช่วยเลยพี่น้องเอ้ย หน้าไฟแบตก็เบิด กำลังหมานพี่น้องเอ้ย เบิดเลย บอกว่าแต่กระฉุน ฉุนเป็นฉุนฉุนครับพี่น้องเนี่ย นี่พี่น้อง ผลงานกำลังสิ นี่พี่น้องกำลังสิได้ไหมพี่น้องโอ้ยตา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 ย หน้าไฟแบตเบิดก่อนมันก็ เบิดอารมณ์เลย โอ้ยเสียงกบก็สนั่นหวั่นไหวพี่น้องเอ้ย เสียงเสียงกบเทิงเสียงอึ่ง แต่มื้อนี้มาหาตั๊กแตนพี่น้อง บ่ได้เอาถุงแหล่มาพร้อมพันได้ถุงแหล่มาพร้อมก็สิได้ไป หาพี่น้อง เดินทางต่อครับผม เข้าในบ้านตัวพี่เอ้ย แบต แบตเบิด หน้าหน้าไฟเบิดโอ้ยเสียดายแห้ง เออพี่น้องเรียบร้อยเบิ่งมาแวด <laughs> เรียบร้อยครับผมไฟเบิด ครับเข้าในบ้านครับพี่น้องมาเนี่ย โอ้ยตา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 ย หากินวันพระบ่หมานพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อ่าพี่น้องเรียบร้อยครับผม ฮอดบ้านแล้วโอ้ย อ่า มาเบิ่งผลงานครับ ไฟหมด อ่าพี่น้องครับเบิ่งผลงานกันครับผม นี่พี่น้อง ผลงานวันนี้ครับผม มาไฟเบิดก่อน นี่ <laughs> ไฟเบิดแบตครับในซ้ำนี้แหละครับผม แต่มันก็สิหมานอยู่ ครับผมก็ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับผมพ้อกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ